ครับ สวัสดีครับ ผมมาอีกแล้วครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมเกือบหลงเวลานะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมเนี่ยนะเขาเปลี่ยนแปลงเวลานะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเขาเปลี่ยนเวลาที่แตกต่างจากไทยนะครับ จาก ห้า ชั่วโมงเป็น หก ชั่วโมง วันนี้ โอ้โห ลืม นึกว่าเวลาเดิมโทรศัพท์กลับบ้านไปลูกนอนเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เกือบ ต้องบอกขอโทษลูกเลยนะครับ มาวินบอกพ่อแหวงทำไมไม่โทรมา โอ้พ่อลืมเวลาลูกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่เขาเปลี่ยนจาก ความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเดนมาร์กห้าชั่วโมงเป็นหกชั่วโมง ก็เลย ก็เลยหลงเวลานะครับ วันนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างแท้จริงแล้วนะครับ เวลาปรับเปลี่ยนจากฤดูร้อนนะครับห้าชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ เตรียมตัวรับสู่เดือนหน้าจะมีหิมะแล้วนะครับ ได้กินหิมะกันแล้วนะครับ แล้วก็สะพานของเรา ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักระยะหนึ่งประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเขาเกิดมีอะไรฟลุกๆขึ้นมาเราอาจจะอยู่ต่อ แต่ว่าโอเคทุกทุกวันนี้เราก็คิดเรื่อง แค่จะทำไงให้สะพานมันจบ แล้วก็มันเหมือนกับอาจจะเต็มอิ่มนะครับ ไม่มีใครอยู่ที่ไหนนานนะครับ ไม่มีใครอยู่ที่ไหนถาวรนอกจากบ้านของเราเท่านั้น เรามาทำงานก็ระยะหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เดนมาร์กเข้าสู่อากาศหนาว ผมต้องใส่เสื้ออย่างหนาเลยตอนนี้ แล้วก็ที่พักของผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเรือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พักของ staff อีกแล้วกัน เขาบอกให้ผมมาอยู่นี่กันแต่ผมไม่อยู่เพราะว่ามันเหงาอ่ะผมอยากอยู่กับเพื่อนๆคนไทยตรงนี้นะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นวิศวกรในโครงการครับอยู่กับทีมโฟร์แมนอยู่ทีมงานของผมอยู่ที่นี่มันก็ happy มีความสุขด้วยกันนะครับ นอนกับทีมงาน แล้วก็คนไทยในกลุ่มหนึ่งในในโซนหนึ่งแต่ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยผมต้องอยู่โดดเดี่ยว แล้วผมก็ไม่มีเพื่อนคุยนะฮะ ก็เท่านั้นแหละ เราเป็นคนไทยยังไงก็ ไม่มีอะไรที่เราจะมาแบ่งแยกอะไรกัน เราก็แค่มาทำงานแล้วก็กลับบ้านนะครับ ไม่ต้องคิดถึงยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเราเป็นคนเราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ วันนี้ก็มาเดินนะฮะเหนื่อยไหมมีคนเดินเที่ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีพาลูกพาอะไรมาเดิน นะครับ อากาศดีมากเลยตอนนี้ผมว่าประมาณนักผมไม่รู้เท่าไหร่นะ มันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเลขตัวเดียวมันอยู่ประมาณสักสิบ นะครับสิบสิบเอ็ดองศาอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่ออากาศดีมากๆเลย เดินอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เป็นหอสมุดนะครับ ที่ผมอยู่แล้วก็ที่พักอยู่ตรงนี้ ผมเดินอยู่ริมหาด ตรงนี้ก็จะมีทะเลที่ผมมาเล่นน้ำ อยู่ตรงนี้ฮะไม่ได้ไปไหน อากาศก็ดีเหมือนกันก็หมดแล้วครับ เราเอง ไม่อยากไปไกลครับ มันหนาว เดินเที่ยว มันเหมือนกันหมด เรา แค่สัมผัส บรรยากาศ ที่ประเทศเดนมาร์กเราก็รู้สึกแบบ อืม นี่นะ ส่วนหนึ่งในชีวิตนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ เล่าให้ลูกหลานฟังบันทึกเรื่องราวกลับบ้าน นะครับ ไม่ได้ อยู่นานแล้วครับ ผมอยู่ที่ที่นึงก็ สักพักหนึ่ง นะครับเพื่อค้นหาประสบการณ์อยู่ที่ไหนนานๆมันก็เบื่อนะครับอยู่ที่ไหนนานๆมันก็ ก็เรียกว่า มันก็โลกมันก็แคบลงไปเราต้องท่องเที่ยวและเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยผมเองโชคดีมากเลยมาทำงานนะครับในกรุงเทพมาเรียนหนังสือมาทำงานแล้วก็ออกต่างประเทศประเทศสหรัฐอเมริกาไปที่หลายๆที่ในอาหรับประมาณสามที่นะครับแล้วไป เดนมาร์กไปบังกลาเทศกลับเมืองไทยไปทำที่กรุงเทพไปทำที่ลพบุรีแล้วก็ที่เดนมาร์กนะครับ ถือว่าได้ ความรู้ประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเงินทอง นะครับเงินทองเนี่ยถ้าสมมติเราหาแล้วเราเก็บเนี่ยรับรองมันจะมีอยู่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราหาแล้วเราไม่เก็บยังไงให้ไปหลายๆที่ผมก็รับรองว่ามันน่าจะไม่เหลือ ครับถ้าเรามีความสามารถนะครับอยู่ที่ไหนเราก็สามารถหาเงินหาทองได้ไม่จำเป็นต้อง เอ่ออยู่ที่นี่แล้วก็หาเงินที่นี่นะครับ ผมดูหนังเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าฝรั่งเนี่ยถ้าสมมติไม่มีงานทำเนี่ยตกงานไม่มีงานทำคือพวกเขาใช้ชีวิตแบบต้องการพึ่งพาเฉพาะเงินตราเท่านั้นถ้าไม่มีเงินพวกเขาตายเลยครับแต่เราคนไทยเนี่ยต้องมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเราเป็นเกษตรกรรมนะครับทำงานก็เพื่อเลี้ยงชีพ อยากมีเงินก็ไปหางานประเภทอุตสาหกรรมทำนะครับเกษตรกรรมต้องการมีกินก็ทำในเกษตรกรรมนะครับก็อย่าคิด ว่าเราต้องทำอย่างเดียวมันต้องมีความสามารถอาจจะหนึ่งหรือสอง ขึ้นไปนะครับ ก็หาอะไรที่เป็นหลักในการ ดำรงชีวิตนะครับ อย่าไปติดยึดแค่ว่าเฮ้ยเราต้องมีเงินถึงอยู่ได้นะครับเราต้องคิดดูว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีเงินเราจะอยู่อย่างไรนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมคิดเป็นประจำเลยว่าถ้าผมไม่มีเงินผมอยู่อย่างไรนะครับผมจะอยู่ได้นาสมผสมผมจะปลูกต้นไม้ผมจะปลูก ผักที่กินได้แล้วผมปลูกข้าวให้กินเองนะเพื่อผมจะได้ประหยัดเงิน นะครับเก็บเงินไว้ลูกไปโรงเรียนนะครับรัฐบาลช่วยเหลืออาจจะเป็น เรื่องของการเรียนในโรงเรียนประถมผมกลับมาอยู่ที่ต่างจังหวัดที่บ้านภรรยาผมเนี่ยเพื่อต้องการให้ลูก มีเวลาได้เลี้ยงดูลูกนะฮะ แฟนผมจะได้ดูลูกได้เลี้ยงลูกด้วยตัวเองแล้วก็พาไปโรงเรียนด้วยตัวเองแล้วได้เรียนโรงเรียนที่ มีการประหยัด เอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายครับการเดินทางอาหาร ซึ่งเราเลี้ยงลูกในวัยเด็กเราอยากอยู่ใกล้ชิดกับลูกนะครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องรู้แล้วว่าเขาจะต้องออกไป ในโลกกว้างนะครับเราอยากจะ ดูแลเขาให้เต็มที่นะครับ สมมุติว่าเราอยู่ต่างอยู่อยู่กรุงเทพเนี่ย เช้าเราก็ไปส่งลูกครับเย็นเราก็รับลูก เราทำงาน แบบ เป็นเงินเดือนน่ะ เราต้องผมอยู่กรุงเทพมาจ่ายค่าที่พักสามพันบาท เมียเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ยเผลอเหลือสามพันเองนะครับผมบอกตรงว่าถ้าอยู่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราทำนู่นทำนี่ผมว่าพอๆกันน่ะเหลือแค่สามพันบาทต่อเดือนน่ะ ถ้าเราสามารถหารายได้สักสามพันบาทต่อเดือนได้แล้วผมว่าอยู่ได้นะต่างจังหวัดนะ แฟนผมทำงานประมาณสักหมื่นสองหรือหมื่นห้านี่แหละ ค่ากินแปดพันค่าเอาหออีกสามพันเนี่ยผมว่า เออห้าพันสามพันเนี่ยแปดพันเหลือประมาณสักสามพันน่ะ ผมเลยตัดสินใจกลับบ้านเถอะ เรา อาศัยประหยัดเอานะ ผมก็พยายามเออเราหาเงินได้เราเป็นผู้ชายเนี่ยมันได้หาเงินมากกว่าแล้วก็อาศัยอดออมนะครับเพื่อให้เราอยู่ได้ไม่งั้น ครอบครัวก็จะไม่เป็นครอบครัวเราก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันผมก็ยอมพเนจรคนหนึ่งให้ลูกให้เมียได้อยู่บ้านนะครับวันหนึ่งเนี่ย ลูกก็จะเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงต้องเดินทางเพราะพ่อต้องไปหาเงินนะฮะ เพราะว่าต้องต้องไปหาเงินนะครับส่วนแม่อยู่บ้านดูแลลูก แล้วก็ ดูแลต้นไม้นะครับวันหนึ่งจะได้เอาต้นไม้นั้น ไว้เอาไปรับทานนะครับไม่ว่าจะเป็น ผักหวานป่าชะอมต้น ทุเรียน ลองกองอะไรต่างๆที่เราปลูกเอาไว้นะฮะอินทผลัม ต้นปาล์มมะพร้าวอะไรต่างๆที่ทำเอาไว้มันจะได้เป็น สิ่งที่เราเอาใช้ยาม ที่เราไม่มีงานประจำนะครับผมไม่เคยทำงานประจำเลย ทำงานชั่วคราวตลอด ไม่รู้หรอกว่าอะไรที่ทำให้เรามั่นคงนอกจาก นอกจากเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะ มีเงินก็อย่าเหลิงมากนะครับผมเองก็ไม่เคยหรอก กลัวมากเลย ในวันหนึ่งที่เรา ไม่มี ไม่มีงานทำนะครับเราต้องใช้ชีวิตแบบ เกษตรกรรมนะครับคือสิ่งที่เราเป็นพื้นฐาน เอาละนี่ก็พูดไปพูดมาก็สรุปไม่ถูกเลยว่าพูดเรื่องประเด็นอะไรนะครับแบบว่าเออให้ดู ว่าตอนนี้แหละ ที่เขาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วจากหน้าร้อนสู่หน้าหนาวแล้วนะครับตอนนี้ที่เปลี่ยนเวลาจากห้าชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงนะครับผมหลงวันเลยวันนี้ไม่โทรหาลูกแต่ก็โทรนะครับลูกนอนแล้วแต่ก็โทรปลุกขึ้นมาเพราะว่าผมตั้งแต่ ถ้ากับ มีภรรยามีครอบครัวมีเป็นแฟนกับแฟนผมนี่ผมไม่เคย ทุกวันผมต้องโทรหาแฟนผมทุกวันนะครับผมไม่เคยวันไหนที่จะไม่โทรเลย ผมต้องโทรทุกวันผมต้องคุยกันทุกวันนะครับผมมีอะไรต่างๆผมคุยกับแฟนทุกเรื่องนะครับ คนที่เรา คุยทุกเรื่องคือภรรยาของผมนี่แหละครับ อืมทุกอย่าง โอเคครับนี่คือบรรยากาศ เดนมาร์กผมเดินอยู่คนเดียวไม่รู้คนไปไหนหมดนะฮะ อืมโน่นคนจักรยานอยู่โน่นคน โอเคครับสวัสดีครับ